สวัสดีครับ Merry Christmas มาพบกับพวกเราความรู้นอกห้องเรียนกับบรรยากาศหนาวๆ และการค้นคว้าครั้งใหม่ของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมชาวี
อยู่กับฉันอารยา
วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทย ที่เหมือนซีรีส์การเมืองซีซั่นใหม่เพิ่งเปิดฉากขึ้นแบบไม่มีใครคาดคิดเลยนะครับ กับการประกาศยุบสภา แล้วก็เส้นทางข้างหน้าที่กำลังจะนำเราไปสู่การเลือกตั้งครั้งสำคัญในปี 2569 ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดเปิดเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดก่อนเลย การประกาศยุบสภาของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2568
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเป็นตอนจบซีซั่นที่ทิ้งปมไว้ใหญ่มาก เพราะหลายคนรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมาเร็วกว่าที่คิดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากเลย เพราะถ้ามองผิวเผินก็อาจจะดูเหมือนเป็นกระบวนการปกตินะคะ แต่ถ้ามองลึกลงไปเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเกิดจากแรงกดดันสองทางที่มาบรรจบกันพอดี
สองทางเหรอครับ มีอะไรบ้าง
ทางแรกเลยคือปัจจัยภายนอกค่ะ คือช่วงหลังๆ เราเริ่มได้ยินข่าวความตึงเครียดแถวๆชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น
อือฮึ
ประเด็นเรื่องความมั่นคงตรงนี้แหละค่ะที่ถูกหยิบขึ้นมาพูดบ่อยมาก จนเหมือนกลายเป็นตัวเร่ง หรือเป็นเหตุผลชั้นดีในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ทางการเมือง
หมายความว่า สถานการณ์ชายแดนที่เกิดขึ้นกลายเป็นเหมือนฉากหลังที่สมบูรณ์แบบ หรืออาจจะเป็นข้ออ้างที่มันลงตัวพอดีสำหรับการตัดสินใจยุบสภาในจังหวะนี้
เป็นวิธีมองที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเชื่อมกับปัจจัยที่ 2 พอดีเลย ก็คือปัจจัยภายใน
ครับ
คือถ้าพูดกันตามตรงความสัมพันธ์ระหว่างพรรคใหญ่ๆในสภาเองก็ไม่ได้ราบรื่นอยู่แล้ว มันมีความเปราะบางซ่อนอยู่เยอะมาก
อืม
การยุบสภาในจังหวะนี้เลยถูกวิเคราะห์กันเยอะค่ะว่าเป็นการชิงจังหวะ
ชิงจังหวะ
ใช่ค่ะ เป็นการกดปุ่มรีเซ็ตเกมใหม่ทั้งหมดก่อนที่สถานการณ์ภายในมันจะคุมไม่อยู่ไปมากกว่านี้ เป็นการสร้างความได้เปรียบก่อนลงสนามเลือกตั้งครั้งใหม่นั่นเองค่ะ
ฟังดูแล้วนี่มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะเลยนะ คือมันเป็นเกมอำนาจที่เล่นกันหลายชั้นมาก ตอนแรกก็ยังมีความวุ่นวายเรื่องกรอบเวลาเลือกตั้งอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่
ว่ากกตจะจัดทันภายใน 60 วันตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็เคาะวันออกมาแล้ว
ในที่สุดก็ได้ข้อสรุปค่ะ เป็นวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ซึ่งพอมีวันเลือกตั้งที่ชัดเจนแบบนี้ ก็เหมือนเสียงปืนที่ดังขึ้น เป็นสัญญาณว่าการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วจริง ๆ ค่ะ
และเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้ว ผมว่าเราต้องมาทำความเข้าใจกติกาของเกมนี้กันให้ชัดๆก่อนเลย
สำคัญมากค่ะ เพราะผมเชื่อว่าหลายคนยังสับสนอยู่กับระบบเลือกตั้งของเราว่าไอ้บัตรสองใบที่เราจะเข้าไปกามันทำงานยังไง และมันจะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลแบบไหนกันแน่
เป็นเรื่องที่ต้องปูพื้นกันให้แน่นเลยครับ เพราะกติกานี้แหละที่เป็นตัวกำหนดทุกอย่างในสนามแข่งขัน ระบบเลือกตั้งปัจจุบันของไทยเราเรียกว่า ระบบผสมนะครับ คือเราจะเลือกสสทั้งหมด 500 คนเข้าสภา แต่ว่า 500 คนนี้ไม่ได้มาจากวิธีเดียวกันทั้งหมด
อ๋อ มันถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ส่วนแรกมี 400 ที่นั่ง อันนี้คือสสแบบแบ่งเขต
อันเนี้ยจะตรงไปตรงมาที่สุดก็คือบัตรใบแรกที่เรากาเพื่อเลือกคนที่รัก เลือกผู้สมัครในพื้นที่ของเราที่เราอยากให้เป็นตัวแทน
ก็คือคนที่เราเห็นป้ายหาเสียงติดเสาไฟฟ้าในซอยบ้านเรานั่นเอง
ใช่เลยค่ะ
แล้วบัตรใบที่2ล่ะครับ
บัตรใบที่2เนี่ยแหละค่ะที่เป็นตัวกำหนดเกมกลยุทธ์ทางการเมืองเลย คือบัตรสำหรับเลือกสสบัญชีรายชื่อ หรือที่เรียกกันว่า Party List อีก 100 ที่นั่ง
อืม
บัตรใบนี้เราไม่ได้เลือกคน แต่เราเลือกพรรคที่ชอบ
อ๋อ
คะแนนจากทั่วประเทศของแต่ละพรรคจะถูกนำมาคำนวณ เพื่อจัดสรรรอยที่นั่งนี้ตามสัดส่วน ซึ่งระบบนี้เองค่ะที่ทำให้พรรคขนาดกลางเกิดขึ้นมาเยอะมาก และถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้มีเสียงถล่มทลาย แต่เกิดกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยตอนจัดตั้งรัฐบาล
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันนำไปสู่หัวใจของการเมืองไทยที่ผมว่าหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่
ค่ะ
นั่นคือการที่เราไม่ได้เป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรง
ใช่เลยค่ะ นี่คือจุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้หลายกระบวนการมันเป็นแบบนี้ค่ะ 1. คือประชาชนอย่างเราๆเนี่ยทำหน้าที่เลือกสส500 คนเข้าสภาไปก่อน
ครับ
2. คือหลังจากนั้นสสทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นคนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันเองอีกที จากรายชื่อแคนดิเดตที่แต่ละพรรคเสนอไว้ตอนหาเสียง
แปลว่าต่อให้พรรค A ได้คะแนนเสียงจากประชาชนมาเป็นอันดับหนึ่ง ก็ไม่ได้แปลว่าหัวหน้าพรรค A จะได้เป็นนายกแบบอัตโนมัติ อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือความจริงของการเมืองไทย ถ้าจะพูดให้เห็นภาพก็คือ
ครับ
การเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ไม่ใช่การเลือกตั้งรอบชิงชนะเลิศ แต่มันเป็นแค่รอบคัดเลือกเท่านั้นเอง
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดมากครับ
ชัยชนะในวันเลือกตั้งเป็นแค่การทำให้พรรคของคุณมีชิป หรือว่ามีแต้มต่อสำหรับเข้าไปเล่นในเกมที่แท้จริง
เกมที่แท้จริง
ใช่ค่ะ ซึ่งเกมที่แท้จริงนั้นจะเกิดขึ้นหลังวันเลือกตั้ง ในห้องประชุมที่ปิดประตูคุยกัน เพื่อรวบรวมเสียงสนับสนุนให้เกินกึ่งหนึ่งของสภาให้ได้ ซึ่งตามตัวเลขปัจจุบันก็คือ ต้องหาเสียงให้ได้มากกว่า 247 เสียง จาก 492 เสียง ใครทำสำเร็จ คนนั้นถึงจะได้เป็นรัฐบาลตัวจริง
โอเคครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเกมนี้มันคือการสะสมชิป เพื่อเข้าไปต่อรอง งั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าก่อนที่จะยุบสภาเนี่ย ใครมีชิปอยู่ในมือกี่อันบ้าง ภาพรวมของผู้เล่นในสนามนี้เป็นยังไงครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าเรากางกระดานดูจำนวนที่นั่งล่าสุดก่อนยุบสภานะคะ จะเห็นภาพที่น่าสนใจมาก พรรคที่ครองเสียงมากที่สุดคือพรรค People's Party มีอยู่ 143 ที่นั่ง
ครับ
แต่ที่น่าตื่นเต้นคือพรรคเพื่อไทยของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ตามมาติดๆแบบหายใจรดต้นคอเลยที่ 140 ที่นั่ง
โอ้โห ห่างกันแค่ 3 ที่นั่งเองเหรอครับ นี่มันไม่ใช่สถานการณ์ของสองพรรคใหญ่ที่ทิ้งห่างกันเลยนะ แต่มันเหมือนคู่ปรับที่พร้อมจะสลับตำแหน่งกันได้ตลอดเวลา พลาดนิดเดียวคืออันดับเปลี่ยนเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่เปราะบางมาก และนั่นทำให้ผู้เล่นคนอื่น ๆ ยิ่งมีความสำคัญขึ้นไปอีก อย่างพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินที่มี 71 ที่นั่งอยู่ในมือ กลายเป็นพรรคอันดับ 3 ที่ทรงอิทธิพลมาก
ครับ
ตามมาด้วยพรรครวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์สาลีรัตวิภาค ที่มีประมาณ 36 ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์ของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มี 25 ที่นั่ง แล้วก็พรรคพลังประชารัฐของคุณประวิตรวงษ์สุวรรณที่มี 20 ที่นั่งค่ะ
พอเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วมันตะโกนออกมาดัง ๆ เลยนะครับว่าไม่มีทาง
<laughs> ที่ใครจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้เลยแม้แต่พรรคเดียว เพราะไม่มีใครมีเสียงใกล้เคียงกับคำว่า เกินครึ่งเลย
ถูกต้องค่ะ นั่นคือหัวใจของสมการการเมืองไทยในยุคนี้เลย และมันนำเราไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเกมหลังฉาก
อืม
ที่จะดุเดือดเข้มข้นยิ่งกว่าตอนหาเสียงเสียอีก มันคือช่วงเวลาของการเจรจาต่อรอง การสร้างพันธมิตร การแบ่งเค้กตำแหน่งรัฐมนตรี เพื่อรวบรวมเสียงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ช่วงเวลานี้ต่างหากคือช่วงเวลาที่ชี้เป็นชี้ตายอนาคตของประเทศอย่างแท้จริง ในเมื่อกระดานมันออกมาซับซ้อนแบบนี้ ไม่มีใครชนะขาดลอยแล้ว รัฐบาลหน้าใหม่ที่เราจะได้เห็นจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนได้บ้างครับ เราพอจะมองเห็นฉากจบของซีรีส์เรื่องนี้ได้กี่แบบ
จากตัวเลขแล้วก็พฤติกรรมการเมืองที่ผ่านมานะคะ เราพอจะฉายภาพฉากทัศน์ที่เป็นไปได้หลักๆ ออกมาได้ 3 รูปแบบค่ะ
ครับ
รูปแบบแรกที่ดูเหมือนจะตรงไปตรงมาที่สุดคือ พันธมิตรพรรคใหญ่ หรือที่หลายคนเรียกว่า Dream Team
Dream Team
ค่ะ คือพรรค People's Party กับพรรคเพื่อไทยสองพรรคที่เสียงเยอะที่สุด ตัดสินใจจับมือกันซะเลยเพื่อปิดเกม
ฟังดูก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะถ้ารวมกันแล้วเสียงมันเกินครึ่งไปเยอะมาก น่าจะตั้งรัฐบาลได้แบบมีเสถียรภาพเลย
ใช่ค่ะ บนกระดาษมันดูดีมาก แต่ในความเป็นจริง การรวมกันของสองพรรคใหญ่ก็เหมือนกับการเอาช้างสองตัวมาอยู่ในห้องเดียวกัน
ครับ
มันต้องมีการประนีประนอมตำแหน่งสำคัญสำคัญกันมหาศาล ใครจะได้เป็นนายก ใครจะคุมกระทรวงเกรด A อย่างคลัง คมนาคม มหาดไทย การเจรจาตรงนี้อาจจะไม่ง่ายเหมือนที่คิด แล้วก็อาจเป็นจุดที่ทำให้ดีลล่มได้เลย
เข้าใจเลยครับ เหมือนการควบรวมของสองบริษัทคู่แข่งที่สู้กันแทบตาย ว่าจะให้ใครเป็น CEO
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วฉากทัศนะที่2ล่ะครับ
ฉากทัศนะที่ 2 คือกลุ่มกลางเป็นตัวตัดสินใจ หรือบทบาทของ Kingmaker ที่จะโดดเด่นขึ้นมาทันที
Kingmaker
ใช่ค่ะ ในสถานการณ์นี้พรรคขนาดกลางอย่างภูมิใจไทยที่มี 71 เสียงในมือ จะกลายเป็นผู้เล่นที่ทรงพลังที่สุดในสนามทันที เพราะการตัดสินใจของพวกเขาว่าจะหันไปจับมือกับขั้วไหน จะเป็นตัวชี้ขาดเลยว่าใครจะได้เป็นรัฐบาล
เหมือนเป็นผู้เล่น free agent เนื้อหอม ที่ทุกทีมอยากได้ตัวไปร่วมทีม แล้วก็สามารถเรียกค่าตัวได้เต็มที่เลยสินะครับ
เป๊ะเลยค่ะ พวกเขาสามารถเลือกได้ว่าจะไปร่วมกับขั้วไหน หรือในบางสถานการณ์ที่ซับซ้อนกว่านั้น อาจจะทำหน้าที่เป็นสะพาน เชื่อมให้เกิดรัฐบาลสูตรผสมที่ไม่มีใครคาดคิด หรือแม้กระทั่งผลักดันนายกคนกลางที่ไม่ได้มาจากสองพรรคใหญ่ก็ยังเป็นไปได้
เป็นบทบาทที่น่าจับตามองมากจริง ๆ แล้วฉากทัศนะสุดท้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ล่ะครับ
ฉากทัศน์สุดท้ายคือฉากที่ไม่มีใครอยากให้เกิดที่สุดค่ะ คือภาวะเสียงปริ่มน้ำหรือสภาแขวน
แค่ชื่อก็ฟังดูไม่ดีแล้ว
ใช่ค่ะ นี่เป็นกรณีที่ผลเลือกตั้งออกมาว่า แต่ละขั้วมีคะแนนใกล้เคียงกันมาก จนไม่มีใครสามารถรวบรวมเสียงข้างมากอย่างมีเสถียรภาพจริง ๆ สถานการณ์แบบนี้จะนำไปสู่การเจรจาที่ยืดเยื้อ วุ่นวาย แล้วก็ซับซ้อนสุดๆ รัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาได้ก็จะอ่อนแอมากพร้อมจะล่มได้ทุกเมื่อที่มีการโหวตครั้งสำคัญ
ฟังดูแล้วไม่ว่าจะเป็นฉากทัศน์ไหนก็ตาม มันก็สะท้อนภาพเดียวกันเลยว่า ผลลัพธ์สุดท้ายไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า ใครชนะใจประชาชนได้มากที่สุด แต่ขึ้นอยู่กับว่า ใครเก่งเกมต่อรองในสภาได้ดีที่สุด ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันเลยนะ
คนละเรื่องเลยค่ะ
ที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องคณิตศาสตร์ในสภา เรื่องเกมการเมืองกันมาเยอะมาก แต่ผมอยากจะดึงภาพกลับมาให้กว้างขึ้นอีกนิด เพราะเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่แค่เกมของนักการเมือง แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงมาถึงชีวิตของพวกเราทุกคนด้วย
ใช่ค่ะ
ความไม่แน่นอนทางการเมืองพวกนี้ มันส่งผลต่อเรื่องใกล้ตัวอย่างเศรษฐกิจ หรือความมั่นคงยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะการเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแม้แต่น้อย ผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดมี 2 ด้านหลักๆ ด้านแรกคือเศรษฐกิจ
ครับ
ทันทีที่ประกาศยุบสภาสิ่งที่เราเห็นตามมาทันทีคือตลาดหุ้นไทย หรือ Set Index เกิดความผันผวนอย่างหนัก พูดง่ายๆ ก็คือพอการเมืองยังไม่นิ่ง ตลาดก็แกว่งทันทีเลยค่ะ นักลงทุนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติก็ต้องเหยียบเบรก หยุดรอดูท่าทีกันก่อน มันเห็นได้ชัดเลยว่าเรื่องความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจกับเสถียรภาพทางการเมืองนี้มันแยกกันไม่ออกจริง ๆ
หมายความว่าแค่เกมอำนาจในกรุงเทพยังไม่นิ่ง เงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือพอร์ตหุ้นของคนธรรมดาธรรมดา ก็พร้อมจะได้รับผลกระทบไปด้วยทันทีเลย
ถูกต้องค่ะ มันเชื่อมโยงกันโดยตรง และไม่ใช่แค่ตลาดหุ้น การลงทุนโครงการใหญ่ ๆ จากต่างประเทศก็ชะงักไปด้วย เพราะไม่มีใครอยากเอาเงินมหาศาลมาลงในประเทศที่ยังไม่รู้แน่ชัดว่ารัฐบาลชุดต่อไปจะมีนโยบายเศรษฐกิจเป็นอย่างไร
อืม
ส่วนอีกมิติหนึ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กันคือ ความมั่นคงและภูมิรัฐศาสตร์
คำว่าภูมิรัฐศาสตร์นี่ช่วยขยายความในบริบทนี้หน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ได้เลยค่ะ ภูมิรัฐศาสตร์ในที่นี้คือเรื่องจุดยืนและอิทธิพลของไทยในเวทีระหว่างประเทศค่ะ อย่างที่เราคุยกันตอนต้นว่าการยุบสภาครั้งนี้ มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กับสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดน
ครับ
ความไม่แน่นอนทางการเมืองภายในประเทศแบบนี้ อาจทำให้นักการเมืองบางกลุ่มฉวยโอกาสปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาเพื่อหาเสียง
อ๋อ
ซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านแย่ลงไปอีก ที่สำคัญคือ เมื่อประเทศอื่นมองว่าการเมืองภายในของเราไม่มั่นคง มันก็ทำให้จุดยืนและอำนาจต่อรองของเราในเวทีภูมิภาคลดลงไปด้วย
เป็นการใช้ความมั่นคงของชาติมาเป็นเครื่องมือในเกมการเมือง ซึ่งสุดท้ายแล้วผลเสียก็ตกอยู่กับประเทศโดยรวม
ใช่ค่ะ และถ้าเรามองภาพทั้งหมดนี้เชื่อมกัน มันจะสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบการเมืองไทย ที่อำนาจมันไม่ได้ตัดสินกันแค่ในคูหาเลือกตั้ง แต่มันมีการต่อสู้กันของอำนาจหลังฉากที่คอยกำหนดทิศทางของประเทศอยู่ตลอดเวลา การยุบสภาครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการต่อสู้เชิงอำนาจที่ซับซ้อนกว่าแค่การเลือกตั้งตามวาระทั่วไป แต่มันคือการเดิมพันอนาคตของประเทศครั้งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
วันนี้เราได้เจาะลึกภาพรวมการเมืองไทยที่กำลังเดินหน้าสู่การเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 กันไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่การเดินเข้าคูหาไปกาบัตร แต่มันเป็นเกมแห่งอำนาจที่ซับซ้อน มีการวางกลยุทธ์ การสร้างพันธมิตร และก็การต่อรองที่เข้มข้น ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายของเกมนี้ จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของประเทศไทยไปอีกหลายปีข้างหน้าเลย
เลือกตั้งแบบผสมที่ออกแบบมาให้พรรคขนาดกลางมีบทบาทสำคัญ ไปจนถึงกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีในสภา ซึ่งชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่คะแนนเสียงจากประชาชนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการรวบรวมเสียงสนับสนุนในสภาให้ได้ต่างหาก ทั้งหมดนี้คือปัจจัยที่จะกำหนดว่า ใครจะได้เป็นผู้กุมอำนาจในการบริหารประเทศค่ะ
ก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ ว่าในเกมการเมืองที่ชัยชนะไม่ได้วัดกันที่คะแนนเสียงเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการรวบรวมพันธมิตร อะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการสร้างความไว้วางใจ ระหว่างพรรคการเมืองต่างๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นคู่แข่งกันมาตลอด และอำนาจที่แท้จริงในการกำหนดทิศทางของประเทศ อยู่ในมือของประชาชนในวันเลือกตั้ง หรืออยู่ในมือนักเจรจาหลังปิดหีบกันแน่ วันนี้ผมชาวี
วันนี้ฉันอารยาต้องขอตัวลาไปก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ